สวัสดีค่ะคุณหมอกนะคะ ส่งคำถามนะคะคำถามว่าอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาง้อไหมโอเคนะคะเขาจะกลับมาง้อไหมของคุณหมอกค่ะ คุณหมอกได้ไพ่สิบถ้วยนะ ใบที่สองคำตอบคุณได้ไพ่พระสังฆราชนะ อาจารย์มองก็ยังมีโอกาสอยู่แหละนะคะเพราะไพ่พระเนี่ยไม่ถึงขั้นว่าหมดโอกาสแต่ช้ามาก นะคะเพราะอะไรมองดูสิบถ้วยเนี่ยเขาน่าจะมีใครของเขาอยู่แล้วเขาโสดจริงหรือเปล่าคะ นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลาเหมือนเขายังมีความห่วงใยนะเป็นไพ่พระสังฆราช นะคะ อาอาจจะกลับมาเขาเรียกเขาเรียกว่ามาคุยมาให้ความช่วยเหลือ คุณได้นะคะเป็นมิตรภาพที่ดีแต่กลับมาอยู่ด้วยกันยังไม่ถึงขั้นเป็นคู่ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ออยู่บ้านหลังเดียวกันยังยังไม่ได้เกิดขนาดนั้นค่ะ